เดี๋ยวมาดูวิธีการทำบานกระจกนะครับ อันนี้เป็นไม้อัด สิบห้ามิล สิบห้ามิลเราซอย ซอยให้ได้กว้างประมาณ หกเซนนะครับ ยิงเป็นโครงสร้างขึ้นมาก่อน พอดีพอดีว่าบานนี้มันทำเสร็จไปแล้ว เดี๋ยวผมทำให้ดูคร่าวๆ อ่า เราใช้ สิบห้ามิลยิงเป็นโครงสร้าง พอยิงเป็นโครงสร้างเสร็จ อ่า มันก็จะได้ เราก็เอาไม้ ไม้อัด ไม้อัดลาย นี่เป็นไม้สัก อันนี้คือบานที่เสร็จแล้ว อ่า คือปะ ปะ ปะ ปะลงไปบนหน้าเลย นะครับ ตัดเข้าสี่ห้า นี่เป็นด้านล่าง อ่า ด้านหลัง ส่วนเราพลิกดูด้านหน้า ด้านหน้าก็เหมือนกัน ทำเหมือนกัน ปะไม้อัดสักเข้าไป เข้าสี่ห้า แล้วก็มาแต่ง พอแต่งเสร็จตรงริมเราก็ใช้ไม้จริง ไม้ใสปะหน้า นี่ครับ ไม้ปะหน้า ปะขอบ อ่า มันจะไม่เห็น ไม่เห็นสันไม้ของสันไม้อัด จะเป็นเหมือนไม้จริงออกมา แล้วด้านนี้ก็จะเป็นคิ้ว นี่เป็นคิ้วกระจก คิ้วที่รับกระจก ตัวคิ้วรับกระจกนี้มันจะมีขายสำเร็จรูป เราก็ตัดเข้าสี่ห้า ด้านหน้าจะเป็นมนนะครับ ส่วนด้านด้านหลัง เราให้ดูด้านใต้ ด้านใต้ก็จะเป็นเหลี่ยมอย่างนี้ วันนี้จะลองรับกระจก พอรับกระจกเสร็จแล้วก็จะมีคิ้วเป็นเหลี่ยมมากดปิดกระจกอีกทีนึง ล็อกไว้ นี่จะเป็นใส่บานพับถ้วย บานพับถ้วย เหตุที่ว่ามันต้องหกเซนเพราะว่าความกว้างของบานพับ มันต้องกินบานพับเข้ามา เจาะรูบานพับถ้วย นี่ใส่ไว้สามจุดนะครับ นะครับ จริงแล้วมันไม่มีอะไร แค่ จุดสำคัญมันอยู่ที่ตัวคิ้วตัวรับ ตัวรับกระจกคือตัวหน้าตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นคิ้วรับกระจก จะมีความมนก็ ถ้ามันเป็นเหลี่ยมมันก็จะมองแข็งกระด้างไป นะครับ เราเข้าสี่ห้าเหมือนกัน ตามกรอบมันเลย ตามนี้ครับ พอ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะ มันจะได้เป็น เป็นแบบบานแบบนี้ นี่เป็นบานที่สำเร็จแล้วที่รอการใส่กระจก ครับ พอใส่กระจกเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะมาเข้ากับตู้ใบนี้นะครับ ครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ตู้ใบนี้ครับ อ่า อันนี้เจ้าของบ้านครับ เจ้าของบ้านหนี เจ้าของบ้านหนีครับ เจ้าของบ้านกลัวครับ เดี๋ยวเรา เราดูช่างเค ช่างเคนี่พ่อ พ่อกลับมาแล้วครับ ทำพ่อหายไปเมื่อคืนครับ พ่อหายไปทั้งคืนครับ ตอนนี้พ่อกลับมาแล้วก็โอ้โหโล่งอกกันไปตามๆกัน เดี๋ยวคืนนี้ต้องฉลองครับ ฉลองเมาแล้วได้หายอีกรอบหนึ่ง อ่า เดี๋ยวไปดูพ่อช่างเค อันนี้ อันนี้ช่างเหน่ง ช่างเหน่งถูกเรียกตัวจากช่างไม้มาช่วยขัดสีก่อน อันนี้พ่อช่างเคครับ นี่ครับไปท่องเที่ยวยุทธจักรมาหนึ่งคืนเต็มๆ